30 30 30 10คือสูตรพลิกชีวิตของเกษตรกรไทย พี่น้องชาวนาชาวสวนชาวไร่ จำสูตรเด็ดนี้ไว้ ใช้สู่เส้นทางความยั่งยืน ประยุกต์หลักทฤษฎีใหม่ พ่อหลวง
ตามที่สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้รับพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ให้ดำเนินการโครงการตามพระราชทาน ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว อารยเกษตรสืบสานรักษาต่อยอด ตามแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียง ด้วยโคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวัง โครงการอารยเกษตรสืบสานรักษาต่อยอด ตามแนวทางพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียง ด้วยโคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวัง มีวัตถุประสงค์เป็นการประยุกต์ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงและทฤษฎีใหม่ แบบชาวบ้าน ปั้นโคกขุดหนองทำนา เพื่อเป็นการสร้างต้นแบบเศรษฐกิจใหม่ ในพื้นที่ขนาดเล็กและสามารถดำเนินการได้ในทุกเงื่อนไขทุกพื้นที่ โดยมุ่งเน้นการปรับเปลี่ยนพื้นฐานแนวคิด ฝึกวินัยและลงมือปฏิบัติ แก้ปัญหาจริงในท้องถิ่น สู่การเรียนรู้ในสถานศึกษาให้เกิดผลในมิติต่างๆ ทางด้านการพึ่งพาตนเอง มีความกตัญญู มีการพัฒนาจิตใจ การพัฒนาทางปัญญา รวมทั้งสามารถเป็นที่พึ่งของชุมชนได้อย่างมั่นคงและยั่งยืน สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตระหนักถึงความสำคัญและได้น้อมนำโครงการมาปฏิบัติ โดยดำเนินการคัดเลือกนำร่องระยะที่ 1 35 โรงเรียน ระยะที่ 1 เพิ่มเติม 67 โรงเรียน รวมทั้งสิ้น 102 โรงเรียน
ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า นางสาวตรีนุชเทียนทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ในนามของข้าราชการและบุคลากรทางการศึกษา ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น ที่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานโครงการอารยเกษตร สืบสานรักษาต่อยอด ตามแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียง ด้วยโคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวัง มาเป็นต้นแบบในการน้อมนำหลักเศรษฐกิจพอเพียง และทฤษฎีใหม่ ซึ่งเป็นแนวพระราชดำริในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เพื่อจัดการเรียนรู้สำหรับเด็กและเยาวชน โดยปรับให้ใช้เข้ากับวิถีชาวบ้าน ผ่านการปั้นโคกหนอง ขุดหนองและทำนา ในพื้นที่การเกษตร ที่สามารถถอดบทเรียนไปสู่การปรับพื้นที่ความคิด การฝึกวินัย การลงมือปฏิบัติเพื่อแก้ไขปัญหาจริงในท้องถิ่น อันจะก่อให้เกิดการพัฒนาทางปัญญา และการพัฒนาจิตใจของเด็กและเยาวชน ซึ่งจะเป็นที่พึ่งของชุมชนได้อย่างมั่นคงและยั่งยืน ในการนี้ปวงข้าพระพุทธเจ้า ได้ประจักษ์ในน้ำพระราชหฤทัยใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ที่ทรงห่วงใยต่อการจัดการศึกษาของเด็กและเยาวชน ซึ่งจะเติบโตเป็นกำลังสำคัญของชาติในวันหน้า พระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ จะเป็นกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ของปวงข้าพระพุทธเจ้า และจะตราตรึงอยู่ในจิตใจของปวงข้าพระพุทธเจ้าตลอดไป ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
10คือสูตรพลิกชีวิตของเกษตรกรไทย พี่น้องชาวนาชาวสวนชาวไร่ จำสูตรเด็ดนี้ไว้ ใช้สู่เส้นทางความยั่งยืน ประยุกต์หลักทฤษฎีใหม่พ่อหลวง จัดที่ดิน เป็นส่วน